สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องรีวิวนะครับ เจ้าตัว power bank นะครับของ eloop นะครับผม แต่นี้เนี่ยเขาตีไว้ว่า Orsen เป็น power bank เนี่ยขนาด 10,000 mAh นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาเนี่ยราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ก็แค่หลักร้อย จำไม่ได้ไม่ถึง 500 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยิ่งช่วง flash sale ด้วยยิ่งถูกนะฮะ ก็มีมาตรฐานนะครับผมมีด้านหน้าเนี่ยแปะไว้เลยนะครับว่าเป็นมอก.อะไรนะฮะข้างเนี่ยเขียนไว้นะครับว่าเป็น E41 นะฮะก็เป็นปั๊มทองสวยงามนะครับก็บอกว่าเป็นสีขาวน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 242 กรัมนะครับ ซึ่งถือว่าเบามากๆประมาณ 2 ขีดแค่นั้นนะครับ Input เนี่ยก็คือ 5 โวลต์ 2 แอมป์ Put เนี่ยได้ทั้งสายไมโครนะครับ แล้วก็สาย Type C นะครับ ส่วน Output เนี่ยมี 2 USB นะครับ ก็คือ USB 1 แล้วก็ USB 2 นะครับ อยู่ที่ 5 โวลต์ 2.1 แอมป์นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นชาร์จธรรมดานะ ยังไม่ได้เป็น fast charge นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ระยะเวลาในการชาร์จแบตของเขาเนี่ยชาร์จเข้าตัวนึงอยู่ที่ 5.5 ชั่วโมงนะฮะ อ่ะ ก็คือชาร์จทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ ถึงจะเต็มนะ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องกัน ก็เดี๋ยวนี้ดีไซน์กล่องเจ้าตัว power bank เนี่ยเหมือนมือถือเข้าไปทุกวันนะครับ อ่ะ ด้านบนนะครับเป็นกล่องเปล่าๆไม่มีอะไรนะครับ เป็นลักษณะเป็นฝาแข็งนะครับดีถึงว่าดีไซน์ออกมาได้ดีนะครับ แค่ค่ากล่องนี้ก็กินไปประมาณ 20 บาทแล้วนะฮะอ่ะ ด้านล่างนะครับมีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็จะตัวแบตเตอรี่มาให้นะครับ เป็นตัว power bank มาให้ ซึ่ง ขนาดของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ จับพอดีมือเลย ความหนาของเขาไม่ได้หนามากด้วยนะครับ คือเนื่องจากว่ามิลลิแอมเขาไม่ได้สูงนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ขนาดกับน้ำหนักของเขาก็เลยไม่ค่อยได้เยอะนะครับ เหมาะกับพกพาไปท่องไปเที่ยวได้นะครับ อย่างนี้อ่ะมีคู่มือมาให้เดี๋ยวดูก่อนว่าแถมสายมาให้หรือเปล่า แต่ว่าปัจจุบัน power bank น่าจะแถมสายมาให้นะครับ แถมซองผ้ามาให้ด้วยนะครับ เหมือนคล้ายๆกับซองแว่นเลย บัตรรับประกันอะไรมาให้นะครับ ก็คือเจ้าตัวด้านหลังเนี่ยมันจะมีที่เอาไว้ขูดได้อยู่นะครับ คุณสามารถที่จะไปขูดนะครับ แล้วก็เอา serial ด้านหลังเนี่ยไปเช็คผ่านทางเว็บไซต์ของทาง eloop ได้นะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เป็นของแท้ สายที่แถมมาให้นะครับ Micro USB นะครับ ไม่ได้แถม Type C มาให้นะครับ แต่ว่าคุณก็สามารถที่เอา สาย Type C นะครับ มาชาร์จกับเจ้าตัว Power Bank ตัวนี้ได้ ด้านข้างมีปุ่มอยู่ 1 ปุ่มนะครับ ก็คือเอาไว้ไม่แน่ใจว่าถ้าเสียบไปปุ๊บเนี่ยจะชาร์จเลยหรือเปล่าแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3 ขีดนะครับ ยังไม่เต็มเนาะด้านบนนะครับจะมีเป็น output ที่เป็น USB นะครับอยู่ 2 ข้างนะครับ แล้วก็เอาไว้เสียบชาร์จเนี่ยเป็น input เนี่ย micro USB แล้วก็ Type C อยู่ด้านหน้านะครับ ก็คือเขาจะมีตัวอักษรอยู่ข้างหลังนะครับ เป็น output Type C in นะครับ micro in แล้วก็ ช่อง out 2ครับ คือ out 1 out 2เนี่ยให้จ่ายไฟเนี่ย เท่ากัน ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมเจ้าตัว power bank 10,000 มิลลิแอมเนี่ยถ้าเกิดว่า ใช้โทรศัพท์มือถือสมัยนี้เนี่ยถ้าเปิดเป็นประมาณ 5,000 มิลลิแอมนะครับก็คือคุณจะชาร์จได้อยู่ที่ประมาณ 1 รอบ ครึ่งนะครับไม่ถึง 1 รอบครึ่งด้วยโดยประมาณนะครับเพราะว่ามันต้องมีค่าการสูญเสียพลังงานบางอย่างนะครับไม่ใช่ว่า แบตเตอรี่มือถือของคุณนะครับบอกว่าตามสเปคของเขาบอกว่า 5,000 มิลลิแอมไม่ใช่ว่าคุณจะชาร์จได้ 2 รอบนะครับมันจะมีค่าการสูญเสียพลังงานอะไรบางอย่างออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อ power bank 10,000 มิลลิแอมมานะครับโทรศัพท์มือถือ 5,000 มิลลิแอมนะครับถ้าหารตรงตัวเนี่ยมันอยู่ที่2นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วชาร์จจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ได้ที่ประมาณ1รอบกว่าๆเกือบถึง1รอบครึ่งนะฮะโดยประมาณถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นสูตรไปให้แล้วกันผมจำสูตรไม่ได้แล้วนะครับว่าต้อง คำนวณยังไงนะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเสียบปุ๊บเนี่ยมันชาร์จได้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องกดปุ่มอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เราได้สายมาแล้วนะครับเป็น Type C นะครับปุ๊บเสียบเข้าไปโอเค ชาร์จเลยนะครับอัตโนมัติไม่ต้องกดปุ่มอะไรทั้งนั้นนะครับก็คือ power bank บางรุ่นเนี่ยต้องกดปุ่มก่อนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับที่ผมใช้มาเนี่ยส่วนใหญ่ power bank เนี่ยก็คือเสียบปุ๊บมันก็คือ ชาร์จเลยนะฮะนั่นเอง
ก็ขั้นตอนของการเช็ค serial นะครับก็คือขูดเจ้าตัวนี้นะครับขูดเจ้าตัวตรงเนี้ยเทาๆออกนะครับแล้วก็เอา เจ้าตัว serial ที่ได้อยู่ด้านหลังนะครับไปเช็คนะครับก็คือตามคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าให้ผมไปเช็คที่ เว็บไซต์นะครับ orsen orsen.cn นะครับก็คือดูตามคู่มือเลยนะครับ
เมื่อเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับก็ให้เข้าไปที่ในส่วนของ Security Check นะครับตรงนี้ปุ๊บนี่โอเคครับได้ serial มาแล้วเราก็กด Search ได้เลยมันก็จะบอกนะครับว่าบาร์โค้ดที่เราเช็คเนี่ยคือของแท้นะครับก็คือ is original นะครับก็บอกว่าขอบคุณที่ใช้เจ้าตัว product ของ eloop นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเจ้าตัว security ของแท้เนี่ยจะสามารถเช็คได้ 2 ครั้งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้ของปลอมแล้วไปขูดแล้วเอาไปเช็คเนี่ย อาจจะเช็คไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมลองเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็นี่นะครับผมเอาบาร์โค้ดเนี่ยมาเช็คประมาณ 3 ครั้งนะครับผมว่าอันนี้เนี่ยเช็คเป็นครั้งที่ 4 นะครับก็บอกว่าตัวบาร์โค้ดเนี่ยถูกใช้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่5 15 เดือน 2 นะครับ 2022 นะครับก็บาร์โค้ดเนี่ยได้ expire ไปแล้วนะฮะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ